มาพบกับการฝึกปฏิบัติอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ระหว่างนี้ในระหว่างรอทุกคนเข้ามานะคะ รบกวนช่วยแชร์ ในกลุ่มหน่อยนะคะ เพื่อนๆจะได้เห็นกันนิดนึงเนาะแล้วก็วันนี้นะคะ โค้ดที่ต้องเตรียมมานะคะ มีทั้งหมด 5 โค้ดเดี๋ยวเราฝึกครบ 7 วันปุ๊บเนี่ยเราก็จะเพิ่มนะคะ ในส่วนของโค้ดใหม่ๆเนี่ยเข้ามามากขึ้นนะคะ ซึ่งตอนนี้เรายังฝึกเป็นโค้ดนะคะ ชุดเดิมอยู่นะคะ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยคล่องแล้วก็รู้วิธีฝึกนะคะ ส่วนคนที่ต้องการที่จะฝึกเพิ่มเติมในด้านต่างๆนะคะ ก็สามารถที่จะฝึกเพิ่มเติมด้วยตัวเองได้นะคะ หลังจากที่จบไลฟ์อย่างที่บอกนะคะว่าการฝึกปฏิบัติเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ขั้นตอนเดี๋ยวจะอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะเดี๋ยวรับพลังจากโค้ดก่อนนะคะ จะบอกว่าในทุกๆไลฟ์ในทุกๆการฝึกนะคะ ที่มูเรียมาส่งพลัง หรือว่านำฝึกปฏิบัติเนี่ยนะคะ ทุกคนสามารถที่จะดูย้อนหลังได้ ฝึกย้อนหลังได้ตามโค้ดที่ต้องการนะคะ อย่างเช่น คุณรับโค้ดพวกนี้ไปนะคะ คุณก็สามารถสมมุติว่าวันนั้นนะคะ อาจจะแบบว่ายังไม่ได้ถึงเวลาไลฟ์แต่คุณอยากฝึกช่วงเช้าช่วงกลางวันช่วงเย็นอะไรต่างๆ คุณก็สามารถที่จะดูย้อนหลังได้นะคะ หรือว่าถ้าหากคุณต้องการฝึกแบบฝึกพร้อมกับมูเรียนะคะ ก็สามารถไปย้อนดูได้ว่าวันไหนเนี่ยมีโค้ดนั้นบ้างนะคะ แล้วก็คุณก็ไปฝึกย้อนหลังตามคลิปนั้นๆก็ได้นะคะ เดี๋ยวในอนาคตนะคะต่อไปมูเรียจะอาจจะเขียนไว้นะคะ ที่ตรงหัวข้อไลฟ์ด้วยว่าโค้ดอะไรบ้างนะคะ เผื่อว่าถ้าใครไปหาดูย้อนหลังเนี่ยจะได้หาดูย้อนหลังได้นะคะ แล้วก็วันไหนที่มูเรียเนี่ยติดภารกิจไม่ได้มาไลฟ์สดแบบนี้นะคะ มูเรียก็จะเลือกโค้ดที่เลือก คลิปย้อนหลังนะคะ ของวันที่พลังงานสอดคล้องกัน หรือว่าโค้ดที่ควรฝึกเนี่ยมาฉายให้เพื่อนๆเนี่ยฝึกไปพร้อมกันแทนนะคะ หรือว่าเป็นคลิปวิดีโออย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่ว่าก็จะมีไลฟ์ทุกวันไม่ว่ามูเรียจะว่างหรือไม่ว่างนะคะ เพราะส่วนใหญ่ภารกิจก็จะเป็น อาจจะช่วยแปลให้คนที่ถอดรหัสนะคะ หรือว่าชาร์จพลังในส่วนของโค้ดพวกนี้ค่ะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยอยากจะรีบทำให้ เพราะว่าท่านที่รับโค้ดไปเนี่ยก็อยากที่จะรีบฝึกเช่นเดียวกันนะคะ อย่างนี้เป็นต้นเนาะ โอเคค่ะ งั้นวันนี้เรามาเริ่มรับพลังกันเลยนะคะ